ยอมออกเพื่อให้เพื่อนไปต่อแม่เปิ้ลเผยลูกหนังศีตลาร้องไห้หนักหลังถอนตัวออกจากวง H1-Key เรียกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งในลูกสาวฝาแฝดของตัวสรัญยูและเปิ้ลหัทยาอย่างลูกหนังศีตลาที่เดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีโดนดราม่าโจมตีหลายระลอกเกี่ยวกับภูมิหลังของครอบครัวที่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศไทยเป็นเหตุหลายคนเรียกร้องให้เธอออกจากวงเพื่อรับผิดชอบการกระทำให้อดีตจนในที่สุดเธอก็ได้ประกาศขอถอนตัวออกจากวงเกิร์ลกรุ๊ป H1-Key เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 หลังเดบิวต์ได้เพียง 5 เดือนเท่านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 เปิ้ลหัทยาวงศ์กระจ่างที่กลับมารับงานละครซุปตา 2550 ของผู้จัดหน่อยบุษกรวงพัวพันธ์ที่กำลังจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องลูกด้วยว่าตอนนี้ลูกหนุนสุภราฝาแฝดอีกคน ได้ก้าวเข้าวงการแล้วโดยเพิ่งถ่ายละครเรื่องแรกของช่อง Workpoint จบไปซึ่งคนนี้ตามรอยพ่อทำตามที่พ่อบอกมีวินัยเขาอยากทำให้ดีเพราะเป็นละครเรื่องแรกจึงตั้งใจทำมากๆส่วนลูกสาวอีกหนึ่งคนอย่างลูกหนังอดีตไอดอลสาวจากวง H1 ที่หลังจากที่ถอนตัวออกจากวงแล้วแม่เปิ้ลกล่าวว่าตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ที่เกาหลีเหลืออีก2วิชาก็จบแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อเพราะที่ผ่านมาลูกหนังก็ได้เขียนเพลงให้กับวงเก่าด้วย เขาอาจจะบอบช้ำกับเรื่องตัวเองเจอแล้วก็คิดว่าไม่อยากให้ตัวเองไปสร้างความหนักใจให้กับทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมทีมก็เลยคิดว่าเอาตัวเขาเองออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนตัดสินใจออกจากวงที่เกาหลีลูกหนังก็ใช้เวลาอยู่นานเป็นสิ่งที่หนักสำหรับเด็กคนหนึ่งเลยแต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขาเขาบอกอยากหยุดอยากอยู่นิ่งๆก่อนเพื่อให้คนอื่นเขาได้ไปต่อถ้าเกิดตัวเขาเองทำให้คนอื่นหนักใจ ทั้งนี้แม่เปิ้ลยังกล่าวอีกว่าจริงๆแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขาแต่ก็มีกลัวบ้างว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นปมทำให้ลูกหนังไม่กล้ารับงานในวงการบันเทิงแต่ก็บอกลูกไปแล้วว่าต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจลูกต้องนั่งคุยกันนานแล้วก็ต้องฟังเขาด้วยเพราะเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดอีกแบบหนึ่งก็ต้องฟังเขา ตอนเจอดราม่าลูกโทร มาระบายร้องไห้เยอะมากเพราะเขาเครียดจริงๆแล้วเขาเจอเรื่องหนักตั้งแต่ตอนซ้อมแต่มาหนักสุดก็ตอนที่เจอเรื่องนี้ถ้าถามถึงความรู้สึกของลูกหนังณปัจจุบันลึกๆไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะยังไม่ 100% คิดว่าเขาก็คงมองแนวทางว่าเขาจะยังไงต่อกับชีวิตเขา แล้วก็มีหลายๆคนให้แง่คิดให้มุมมองในการใช้ชีวิตด้วยนั่นเองอย่างไรก็ตามหลายคนก็ยังคงจับตามองลูกหนังศีตลาว่าอนาคตเขาจะกลับมายังประเทศไทยและเลือกเดินเข้าเส้นทางในวงการบันเทิงเหมือนกับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ